ไปดู catalytic converter ของรถเก๋งโตโยต้าอาร์ติเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 นะคะ ซึ่งอายุรถรุ่นนี้นะเรียกว่า 20 กว่าปีแล้วนะคะ ฉะนั้นแล้ว catalytic converter รุ่นนี้เขาก็จะมีน้องหนิมติดตามร่างกายมาด้วยนะคะ เวลาที่พวกเราจะจับจะบาย catalytic converter ตัวนี้นะ10 นิ้ว 2 มือของพวกเราจะต้องไม่มีบาดแผลนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็บาดทะยักจะถามหาเอาได้นะคะ ลักษณะ catalytic converter รูปทรงก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้เลยนะคะ ผิวเรียบบาร์โค้ดจะอยู่ตรงกลาง catalytic converter ค่ะ ให้เราไปขูดเอาน้องหนิมออกนะ แล้วก็จะเจอบาร์โค้ดดั่งเช่นนะ X04 หรือว่า X05 หรือว่า X15 แล้วก็มี X อื่น ๆ อีกนะคะ ลักษณะไส้ด้านในก็จะอยู่ที่ 7 ขีดค่าตัวของปัจจุบันนี้จะอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็เนื้อตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ละเอียดมาก อันนี้ไส้เขาเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลยค่ะ ยังหอมหุ่นหูอยู่เลยนะคะ เนื้อเปราะบางนุ่มละมุนมือมากเลยค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ